เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับมีทริคเล็กๆน้อยๆของการใช้โทรศัพท์ Apple นะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอ่อ Copy นะครับ ตัวอักษรตามภาพนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเออเงื่อนไขนะครับต้องมี ต้องมีแบบว่า iOS สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็ถึงจะใช้ได้นะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ ผมจะเอาคำว่า p v a s i นะครับเนี่ยอ่ะผมผมถ่ายรูปมาแล้วอ่าผมต้องการเนี่ยเห็นไหมผมก็กดค้างไว้ครับปุ๊บเขาก็จะบอกว่าคัดลอกแปลภาษาทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ค้นหานะครับ เราก็คัดลอกแล้วเราก็นำไปสามารถเราก็สามารถนำไปวางแล้วค้นหาแบบนี้ได้นะครับ คือวิธีทำนะครับ มันไม่ยากนะครับ มันมีอยู่นิดเดียว เราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอเราเข้าไปตั้งค่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็มาที่ทั่วไปครับ ทั่วไปเสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ภาษาและภูมิภาคครับ เสร็จแล้วนี่เราก็เราก็นี่เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เขาจะเขียนว่านี่ข้อความในภาพนะครับ เลือกข้อความในภาพเพื่อคัดลอกหรือดำเนินการทำงานนี้นะครับ ก็จะมีภาษาตามนี้เลยนะครับ กดเปิดใช้ เราก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับเนี่ยเราจะคัดลอกตรงนั้นตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ